ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมและแฟนบอลทุกๆท่าน ก่อนอื่นผมขอขอบคุณท่านที่ได้กรุณากดไลค์กดแชร์ให้กับคลิป OldFan ManCity ผมขอขอบคุณมากครับ เพื่อนแฟนบอลครับ พรีเมียร์ลีกนัดที่ สิบเจ็ด ก็จะระเบิดศึกขึ้นแล้วในวันเสาร์นี้ ซึ่งถือได้ว่าใกล้ที่จะครบครึ่งฤดูกาลคือนัดที่ สิบเก้า เพราะฉะนั้นเหลืออีกสามนัดใน สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ก็จะครบครึ่งฤดูกาลแล้วจะรู้ว่าใครจะเป็นจ่าฝูงเมื่อครบครึ่งฤดูกาล โดยเฉพาะในนัดที่ สิบเจ็ด เนี่ยก็จะมีคู่สำคัญสำคัญที่จะได้มาพูดคุยแล้วก็ทำนายผลที่คาดการว่าผลการแข่งขันน่าจะออกมาในลักษณะนี้นะครับ คู่แรกในวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด หัวค่ำหนึ่งทุ่มครึ่งก็จะเป็นเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้เปิดรังเอทิฮัดสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของทอฟฟี่สีน้ำเงิน ส่วนคู่ที่สองของคืนวันเสาร์นั้นก็จะเป็น tottenham ฮอตสเปอร์ไก่เดือยทองต้อนรับการมาเยือนของเบอร์ลี่ ส่วนคู่ที่สามของวันอาทิตย์ หรือคู่แรกของวันอาทิตย์ก็จะเป็นเบิร์นใหญ่ arsenal ไปเยือนนักบุญเซาท์แฮมป์ตันและอีกคู่หนึ่งก็ไบรตันเปิดรังต้อนรับการมาเยือนของเชลซีสิงห์บลูและคู่ที่เป็นที่จับจ้องของแฟนบอลทั่วโลกนั่นก็คือศึกแดงเดือดระหว่างหงส์แดงลิเวอร์พูลกับแมนยูที่จะเตะกันในคืนวันอาทิตย์เวลาประมาณห้าทุ่มตรง วันนี้ในช่วงแรกก็จะขอพูดถึงผลการแข่งขันที่คาดว่าจะออกมา ระหว่างคู่แมนซิตี้กับทอฟฟี่สีน้ำเงิน เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าขณะนี้แมนซิตี้เนี่ยนักฟุตบอลตัวหลักเนี่ยเจ็บหลายหลายคน โอกาสที่ rotation ไม่มี จึงจำเป็นต้องใช้หน้าเดิมๆ ซึ่งถือได้ว่าในสภาพความพร้อมของร่างกายนั้นจะตกเป็นรองทอฟฟี่อย่างแน่นอน คือความสมบูรณ์เนี่ยไม่เกิน แปดสิบ ส่วนทอฟฟี่นี่มาเต็มร้อย เพราะเขามีเวลาพัก เจ็ด วันเต็มๆ ในขณะที่แมนซิตี้เพิ่งจะกรำศึก ยู ซี แอล กับท็อฟเฟนฮอฟเฟนไฮม์มีเวลาพักเพียงแค่วันศุกร์วันเดียวเท่านั้นเอง แล้วก็ต้องลงต่อกรกับเอเวอร์ตันหรือทอฟฟี่สีน้ำเงิน ซึ่งถือว่าเป็นงานที่ค่อนข้างจะยาก เพราะฉะนั้นนักฟุตบอลที่อยู่ในทีมเนี่ยโอกาสที่ rotation เนี่ยแทบจะไม่มีเลย เพียงแต่อาจจะมีการสลับตำแหน่งและวางแผนแท็กติกเพื่อที่จะสู้กับเอเวอร์ตันให้ได้ ผมก็มั่นใจว่าเป๊ปก็คงจะจัดในลักษณะเอาตัวเดิมๆนี่แหละลง อาจจะมีการสลับตำแหน่ง ซึ่งตัวหลักเวลานี้ก็มีอยู่ ด้านหน้าก็คงเป็นริยัดมาเลสอาจจะอยู่ขวา แล้วก็ซาเน่อาจจะอยู่ซ้ายอาจจะ drop ราฮิมสเตอร์ลิงแล้วกลางนั้นก็อาจจะเจซุสส่วนกลางนั้น กลางรับนั้นก็เป็นกุนโดกัน ที่เพิ่งเตะกับ ยู ซี แอล มาแล้วก็มี ฟิลโฟเดนกับเบอร์นาร์โดซินวา ซึ่งก็เมื่อวานนี้หลังจากเตะเสร็จแล้วก็อาการก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เกรงว่าอาจจะมีบาดเจ็บเล็กๆน้อยๆนะครับ ส่วนหลังนั้นก็คงจะเอาโอตาเมดี้เหมือนเดิมคู่กับ ลาพอร์ต ส่วนปีกซ้ายก็คงจะเอาชินเซนโก้เด็กหนุ่ม ลงมาแทนหรือไม่ก็อาจจะเอาฟาบินเดล ส่วนขวานั้นก็คงต้องใช้สโตนมา ยืนเป็นแบ็คขวาจำเป็นแทน ซึ่งเมื่อวานนี้ก็เช่นกันครับแค่ครึ่งแรกสโตนก็ออกอาการว่าหัวเข่า มีอาการเจ็บก็ไม่แน่ใจว่า นัดนี้จะโดน drop หรือถูกพักหรือไม่ ก็น่าเป็นห่วง โดยเฉพาะแฟนแมนซิตี้ทุกคนต้องห่วงแน่นอนเพราะเวลานี้ตัวหลักเนี่ย เจ็บเกือบ ครึ่งค่อนทีม เพราะฉะนั้นวันนี้ที่จะเจอกับทอฟฟี่ซีเนอร์ถือได้ว่าเป็นงานหนัก ยกเว้นว่าเป๊ปจะหาทางแก้ วิธีการนั้นก็คงจะต้องไม่โหมหนักจนเกินไป ต้องประคอง กำลังพละกำลังของทีมและอาศัยแท็กติกการวางประกบ หรือในทำแนวรุกให้มัน เรียบง่ายไม่ดุดันเหมือนทุกๆนัดที่ผ่านมาเพื่อเป็นการถนอมพละกำลังของลูกทีม แต่ท้ายที่สุดเนี่ย ผมก็ยังเชื่อว่าจากสถิติที่ผ่านมาเนี่ย ของแมนซิตี้เนี่ยทั้งหมดเตะมาแล้วสิบหกนัดชนะไปสิบสาม เสมอสาม นะครับ เสมอสองแพ้หนึ่ง ก็มีอยู่สี่สิบเอ็ดแต้มเป็นรองจ่าฝูง ส่วนเอเวอร์ตันนั้น ชนะหกนัด เสมอหกแล้วก็แพ้สี่มียี่สิบสี่แต้มเวลานี้ อยู่ในอันดับที่ เจ็ดรองจากแมนยู จากตัวเลขสถิติต่างๆของทั้งสองทีมระหว่างแมนซิตี้กับเอเวอร์ตันแน่นอนครับแมนซิตี้นั้นเหนือกว่า เหนือกว่า ทุกรูปแบบ แต่ จะตกเป็นรองก็เรื่องของ พละกำลังและความสดของร่างกาย แต่ท้ายที่สุดแล้วผมก็ยังมั่นใจว่าการที่เตะในถิ่นเอทิฮัดสเตเดียมความคุ้นเคยและเสียงเชียร์และก็แท็กติกอันยอดเยี่ยมของเป๊ปซึ่งถือว่าเป็น ผู้จัดการทีมระดับโลกคนหนึ่ง ไม่น้อยหน้าคนอื่น คงจะพา แมนซิตี้กำชัยได้ที่สุดด้วยสกอร์ สองต่อศูนย์ ผมคาดกันว่าอย่างนั้น ส่วนไก่นั้นเปิดรัง ต้อนรับเบอร์ลี่ซึ่งอยู่ในฐานะที่ค่อนข้างแย่ คงไม่รอดพ้น เงื้อมมือของ tottenham ฮอตสเปอร์หรือไก่เดือยทองแน่นอนโดนไก่จิกตายแน่อย่างน้อย สามศูนย์ นักบุญเซาท์แฮมป์ตัน กำลังวิกฤต อยู่ท้ายตาราง ล่อแร่มาก ถ้าจำไม่ผิดนะครับรู้สึกจะอยู่อันดับที่สิบเก้าเตรียมตัวจะตกชั้น เจอกับปืนใหญ่ที่กำลังห้าวแล้วก็เกมรุกที่ดุดัน เกมนี้ ถ้าปืนใหญ่ สามารถรักษา clean sheet ได้เหมือนนัดที่แล้ว ที่ชนะฮัดเดอร์ฟิลด์ไปได้ หนึ่งศูนย์ เนี่ยผมเชื่อว่าปืนใหญ่เนี่ยนัดนี้ควรจะชนะ ด้วยสกอร์ สามศูนย์ เช่นกัน ส่วนในคู่หนึ่ง ไบรตันเปิดรัง ต้อนรับการมาเยือนของสิงห์บลูหรือเชลซีซึ่งกำลังห้าว กำลังแกร่งนัดที่แล้วเพิ่งจะปราบ จ่าฝูงอย่างแมนซิตี้มาด้วยสกอร์ถึง สองศูนย์ อย่างสง่า สร้างความ ตื่นตะลึงให้กับแฟนบอลแมนซิตี้มากทีเดียวเพราะฉะนั้นวันนี้ไบรตันก็คงหนีไม่พ้น ที่จะถูก เชลซีสิงโตน้ำเงินครามเนี่ยถล่มไปด้วยสกอร์ อย่างน้อยก็ต้อง สองศูนย์ ส่วนคู่สุดท้ายคู่ดึกของคืนวันอาทิตย์ แมนยู ไปเยือนรังแอนฟิลด์ของ ลิเวอร์พูล ก็ปกติแล้วแอนฟิลด์เนี่ยถือได้ว่าเป็นแดนอาถรรพ์ ทีมใดก็แล้วแต่ที่จะมาชนะในถิ่นแอนฟิลด์นั้นจะค่อนข้างยาก แต่มันก็มีเรื่องอยู่เรื่องหนึ่งก็คือเรื่องแปลกๆสำหรับตัวมูรินโญ่ เวลามาแอนฟิลด์เนี่ยมักจะไม่แพ้กลับไป โดยเฉพาะถ้าหากว่าเพื่อนๆแฟนบอลจำได้เมื่อฤดูกาล หนึ่งสามหนึ่งสี่ ปีนั้นในนัดที่สามสิบหก ถ้าพวกเราจำได้ลิเวอร์พูล เป็นจะว่าที่ แชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนั้นแล้วเพราะเป็นจ่าฝูงเหลืออีกเพียงแค่สองนัดนัดสองนัดที่ว่านั้นเหลือใครนั่นคือเตะกับเชลซีซึ่งมูรินโญ่เป็นคนคุมแล้วก็อีกนัดหนึ่งก็คือคริสตัลพาเลซ ในสองนัดเนี่ยลิเวอร์พูลต้องการแค่สี่แต้ม ก็จะแล่นฉิวคว้าถ้วยแชมป์พรีเมียร์ลีกที่ถือได้ว่าห่างหายมานานนับสิบปีเนี่ยไปครอบครองได้อย่างแน่นอน แต่แล้ว ความฝัน มันพังทลายหมด ทั้งๆที่ก่อนหน้านั้นนัดสองนัดเพื่อนผมหลายคนที่เป็นแฟนหงส์แดงลิเวอร์พูลต่างก็โทร ยกหูโทรศัพท์ไปจอง ตั๋วซื้อตั๋วเครื่องบินเพื่อจะเตรียมตัวบินไปฉลอง ที่เมืองลิเวอร์พูลเพราะว่ายังไงยังไงก็แล้วแต่ แมนซิตี้ไม่มีทางเพราะว่าตามหลังอยู่หลายแต้มและยังมีนัดตกค้างต้องสองสามนัดรวมโน่นสี่นัดที่ต้องชนะรวดในขณะที่ลิเวอร์พูลต้องการเพียงแค่สี่แต้มเท่านั้นจากสองนัด ก็จะเป็นแชมป์โดยสมบูรณ์ แต่แล้วทุกอย่างก็พลิกผันเพราะมูรินโญ่เนี่ยเป็นเหตุ ทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยไปไปถึงฝั่งฝันแพ้ไปด้วยสกอร์ หนึ่งศูนย์ จากที่ เจอราร์ดลื่นล้ม ในเขตแดนของตัวเองแล้วก็ถูก กองหน้าของ เชลซีฉกเข้าไปยิงจนกระทั่งพ่ายแพ้ไปในที่สุด และนัดสุดท้ายยิ่งยิ่งเจ็บปวด ยิงนำคริสตัลพาเลซไปด้วยสกอร์ สามศูนย์ สุดท้าย สิบห้า นาทีสุดท้าย โดนยิงกลับมาสามลูกกลายเป็นเสมอ สามสาม และจบเกมนัดที่ สามสิบแปด ลิเวอร์พูลตามหลังแมนซิตี้เพียงแค่สองแต้มเท่านั้นเอง ถ้าไม่พลาด แพ้เชลซีวันนั้น ลิเวอร์พูลเป็นแชมป์แล้วครับ ในขณะที่นัดที่สามสิบหกยังพลาดได้เลยเพราะฉะนั้นเวลานี้อยู่เพียงแค่นัดที่ สิบหก สิบเจ็ด บางคนก็ฝันว่าจะได้เป็นแชมป์แล้วก็ถือได้ว่ามันยังห่างไกล อย่าลืมว่า ในกลุ่มเนี่ย top six ด้วยกันเนี่ย ไม่ว่าเชลซีก็ดีสเปอร์ก็ดีปืนใหญ่ก็ดีหรือแมนยูก็ดี ทุกทีมยังมีสิทธิ์ที่จะเป็นจ่าฝูงและเป็นแชมป์ได้ในที่สุด ลิเวอร์พูลก็แมนซียังไม่สามารถจองได้นะครับ สองทีมนี้ยังไม่จองไม่ได้นะครับจริงอยู่ถึงแม้เวลานี้ ร้านรับพนันวิลเลียมฮิลเขายังให้แมนซิตี้เป็นเต็งหนึ่งที่จะเป็นแชมป์ในฤดูกาลนี้รวมทั้งกูรูลูกหนังทั่วโลกต่างก็เชื่อว่าแมนซิตี้ยังคงเป็นแชมป์แน่นอนแต่อะไรๆก็เกิดขึ้นได้ อย่าประมาท คนที่เขาอยู่ตามหลังทีมที่เขาอยู่ตามหลังมาไก่ มาแรง เชลซีก็ปราบแมนซิตี้ไปปืนใหญ่ถ้าอุดรูรั่ว นะได้เนี่ย แน่นอน โอกาสที่จะ ขึ้นมาพังอาจเป็นจ่าฝูงเนี่ยก็มีสิทธิ์เช่นกัน แม้ทางแมนยูซึ่งเล่นผีเข้าผีออกตามต้นฤดูกาลเนี่ยไม่แน่ครับนัดนี้แมนยูอาจจะเล่นเป็นเทพ อีกครั้งหนึ่งก็ได้ และเอาชนะหงส์แดงลิเวอร์พูลไปด้วยสกอร์ สองต่อหนึ่ง สุดท้ายนี้ผมขอขอบคุณ ท่านที่ได้กรุณากดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้คลิป OldFan ManCity อีกครั้งครับผมขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับ